สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงของชุมชน วันเวลาที่ผ่านไปทำให้ชุมชนมีความเปลี่ยนแปลงเช่น เมื่อก่อนเป็นชุมชนขนาดเล็กๆ หลายปีต่อมามีผู้คนเพิ่มขึ้น ทำให้ชุมชนใหญ่ขึ้น เช่น จากหมู่บ้านเป็นตำบล จากตำบลเป็นอำเภอ จากอำเภอกลายเป็นจังหวัด หรืออาจเปลี่ยนจากชุมชนที่มีคนอยู่มาก เป็นชุมชนที่มีคนอยู่น้อย เมื่อก่อนเป็นชุมชนที่อยู่ห่างไกล ต่อมาบ้านเมืองมีการพัฒนาและขยายตัวมากขึ้น จึงทำให้เกิดความสะดวกสบายในด้านต่างๆ โดยเฉพาะในด้านการเดินทาง มีทั้งทางรถยนต์ รถไฟ รถไฟฟ้า ทำให้ชุมชนที่อยู่ห่างไกล มีคนมาอาศัยอยู่มากขึ้น เพราะมีการเดินทางที่สะดวกรวดเร็ว การเปลี่ยนแปลงของชุมชนส่งผลให้การดำเนินชีวิตของคนในชุมชนเปลี่ยนแปลงไป คนในชุมชนเปลี่ยนอาชีพเช่น เปลี่ยนจากการเพาะปลูก เป็นเข้าไปทำงานในเมือง หรือเลิกอาชีพที่สืบทอดกันมาในชุมชน ตัวอย่างความเปลี่ยนแปลงทางด้านอาชีพนะคะ ชุมชนแรกคือ ชุมชนบ้านบาตร ซึ่งอยู่ในกรุงเทพ เคยมีอาชีพทำบาตรพระ แต่ตอนนี้เหลือคนทำอาชีพนี้น้อยลง ชุมชนที่สอง ชุมชนเกาะเกร็ด อยู่ที่จังหวัดนนทบุรี เคยมีอาชีพทำสวน ทำนา ทำเครื่องปั้นดินเผา แต่ตอนนี้คนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ไปทำงานอื่นๆในเมือง ชุมชนที่สาม ชุมชนขมิ้น ซึ่งอยู่ในเขตธนบุรี
เคยเป็นย่านที่ชาวบ้านทำขมิ้นผงขาย แต่ตอนนี้ชาวบ้านไม่ได้ทำอาชีพนี้แล้ว สุดท้ายนะคะ ชุมชนบ้านหม้อ ในกรุงเทพ เคยเป็นย่านที่ทำหม้อขาย แต่ตอนนี้เหลือคนทำอาชีพน้อยลงค่ะ